สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้นะคะแป้งจะพาทุกคนมาทำเมนูยำพริกอ่อนค่ะ หรือว่ายำพริกหนุ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่หาทานยากมากๆเลยค่ะ แต่วิธีทำนี่ง่ายมากๆค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ แป้งฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือพริกอ่อนค่ะ หรือว่าพริกหนุ่มนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราซื้อมาแล้วให้เราล้างให้สะอาดนะคะ เด็ดขั้วออกเลยค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ วันนี้ที่แป้งใช้ กุ้งแห้งค่ะ วันนี้แป้งใช้กุ้งแห้ง 50 กรัมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหอมแดงซอยค่ะ 3-4 หัวค่ะ น้ำมะนาวค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำตาลปี๊บค่ะ อันนี้แป้งจะใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ แป้งจะเริ่มจากการย่างพริกหนุ่มนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ แป้งย่างในกระทะ ถ้าท่านใดมีเตานะคะ สามารถติดเตาย่างได้เลยนะคะ แป้งก็จะค่อยๆวางเรียงลงไปเลยค่ะ ย่างให้เกือบไหม้เลยนะคะ ย่างให้พริกหนุ่มของเราสุกนะคะ แล้วก็นิ่มเลย จะมีผิวดำๆด้านนอกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ขั้นตอนการย่างพริกนี้นะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆย่างค่ะ ระหว่างที่ย่างพริกนะคะ แป้งก็จะค่อยๆกลับไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็จะย่างให้เป็นเกรียมๆอย่างนี้นะคะ ทั่วทั้งเม็ดพริกเลยนะคะ ระหว่างที่เรารอย่างพริกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำยำกันค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำยำนะคะ อันดับแรกแป้งก็จะใส่น้ำมะนาวค่ะ ลงไปเลยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะจะตามด้วยน้ำปลาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะใช้ช้อนนะคะ บี้ให้น้ำยำของเราเข้ากันนะคะ ในส่วนของยำพริกอ่อนนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติเผ็ดนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหวานนะคะ เพราะฉะนั้นแป้งจะใส่น้ำปลาแค่นิดเดียวนะคะ ก็จะคนน้ำยำนะคะ จนน้ำตาลปี๊บละลายดีอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็จะเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะเติมหอมแดงซอยค่ะ ลงไป ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนะคะ เวลาเราซื้อมาเนี่ยก็ให้เราล้างน้ำนะคะ เพื่อลดความเค็มก่อนนะคะ สักน้ำ1 ถึง 2 น้ำนะคะ อันนี้แป้งก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะคลุกให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำยำของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามารอพริกกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้พริกของแป้งก็เริ่มสุกแล้วค่ะนี่ แป้งก็จะย่างพริกให้สุกประมาณนี้นะคะนี่ก็ จะเกรียมทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แป้งจะย่างพริกให้สุกประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะนิ่มอ่อนลงนะคะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็จะวางพักไว้ค่ะ เดี๋ยวรอสุกจนครบหมดนะคะ แล้วเราจะมาลอกดำๆออกกันค่ะ นะคะ ตอนนี้แป้งก็ย่างพริกสุกหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นพริกกันค่ะ เราก็จะเริ่มจากการลอกดำๆออกนะคะ นี่นะคะ ผิวด้านนอกที่ดำๆนะคะ แป้งก็จะ ดึงออกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ลอกออกแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะลอกออกนี้นะคะดำๆ อันนี้คือ ส่วนที่ดำๆอันนี้คือเราไม่เอานะคะ เราจะเอาเนื้อพริกด้านในที่สุกนะคะ แต่ถ้าติดไปนิดหน่อยนี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อลอกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพริกนิ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือสุกดีเลยนะคะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะใช้มีดค่ะ หั่นพริก เมื่อเราลอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แป้งก็จะ ใช้ที่หนีบนะคะ จับตรงหัวพริกไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้นแป้งก็จะใช้มีดค่ะ กรีดพริกลงมาอย่างนี้ค่ะ เป็นเส้นๆ หรือว่าถ้าเป็นใช้เป็นส้อมก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะหั่นอย่างนี้ค่ะ สับให้พอขาดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แป้งก็จะทำอย่างนี้นะคะ ครบทุกเม็ดเลยค่ะ จนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ คือพริกที่แป้งลอกแล้วก็สับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่คือเปลือกเขาค่ะ นี่คือเปลือกนะ อันนี้เราไม่เอา อันนี้ลอกเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งก็จะเอาอันนี้นะคะ ตักใส่ในน้ำยำที่แป้งทำไว้ตอนแรกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะให้เราชิมรสให้ถูกใจเลยนะคะ ก็จะเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็จะเผ็ดไม่มากนะคะ นี่ค่ะยำพริกอ่อนของแป้ง ตอนนี้ยำพริกอ่อนของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูยำพริกอ่อนนะคะ ในแบบครัวสไตล์แป้ง ทานคู่กับไข่ต้มหรือว่าผักต่างๆนะคะ ข้าวสวยร้อนๆรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าเมนูนี้นะคะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของครัวสไตล์แป้งค่ะสำหรับวันนี้แป้งก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย